สวัสดีครับมาพบกับช่อง Macronoz Channel อีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Rangers นะครับมาครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกมในช่วงของท้ายเดือนแล้วนะผมนะวันนี้ก็วันที่ 30 เข้าไปแล้วนั่นเองนะวันนี้ตอน 10 โมงเช้าก็คิดว่าทางเพจทางการ Line Ranger Official ของประเทศไทยนั้นน่าจะมีการเฉลยมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมว่าโคราโบในเดือนหน้าจะเป็นเรื่องอะไรอาจจะมาเป็นรูปแบบของเงาหรือจะเป็นรูปอนิเมะเลยอะไรต่างๆก็ว่ากันไปผมตอน 10 โมงเช้าที่จะถึงนี้นะใครที่มาดูช้ากว่านี้ก็น่าจะเห็นกันไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมนะก็รู้กันแล้วครับสำหรับเรื่องที่จะมา collab นะผมเป็นเรื่อง Mob Psycho 100% นั่นเองนะผมทำไมถึงเป็นเรื่องนี้อ่ะเดี๋ยวมาย้อนคำใบ้กันนิดนึงละกันสำหรับในคลิปนี้นะผมแล้วก็เดี๋ยวจะมา spoil ข้อมูลเกี่ยวกับโคราโบทั้งหมดที่ผมทราบมาจาก GM นะผมนะว่าเฮ้ยพวก skill มีอะไรบ้างผมเกียร์ใส่อะไรยังไงมีค่ายังไงค่าพิเศษอะไรบ้างนะผมเดี๋ยวจะมาบอกให้หมดทั้งหมดในคลิปนี้เลยละกันนะเพราะว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วเรียนพรุ่งนี้ก็กำลังจะเข้ามาแล้วผมสำหรับโคราโบ Mob Psycho นั่นเองนะผมนะอ่ะอันดับแรกเลยเดี๋ยวดูคำใบ้กันก่อนทั้งหมดนะผมสำหรับ 9 คำใบ้จากตัวเกมเอง1ครับผมเป็นผู้ชายล้วนๆครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ผู้หญิงน้อยถึงน้อยมากนั่นเองนะแล้วก็ไม่เคย collab กับเกม Line Ranger มาก่อนเลยข้อที่2ครับการต่อสู้ไม่มีการใช้กำลังกันนะผมนะในเรื่อง Mob Psycho ก็จะเป็นการใช้พลังจิตเป็นหลักนั่นเองนะก็เลยไม่ได้ใช้กำลังในการต่อสู้กันข้อที่3ครับพระเอกเป็นคนคิดมากและมีความสามารถหลากหลายอันนี้ถูกต้องนะผมเพราะว่าเรื่อง Mob Psycho พระเอกคิดมากครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยมีพลังจิตที่แข็งแกร่งกล้ามากเกินไปผมทำให้การใช้งานเนี่ยต้องแบ่งพลังมาทีนี้และต้องคิดเยอะว่าเอ๊ะจะใช้เท่าไหร่ดีจะใช้เท่าไหนดีเกรงกลัวจะใช้มากไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะแย่แล้วเราควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับผมนะประมาณนี้ส่วนมีความสามารถหลากหลายอันนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปรอดูในอนิเมะกันเอาเองนะครับผมนะข้อที่4ครับตัวละครหลักหัวดำและหัวเหลืองถูกต้องครับผมเพราะว่าพระเอกของเราหัวดำและอาจารย์ของพระเอกนั้นเป็นตัวหัวเหลืองซึ่งเป็นคู่เทพ9ดาวทั้ง2ตัวนั่นเองและข้อที่5ครับอยู่ในวัยเรียนนี่ก็ใช้ได้เลยอยู่ในวัยเรียนก็เห็นกันอยู่นะว่าอยู่ในวัยเรียนนะครับผมข้อที่6ครับดูได้ใน Netflix นะครับผมอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วข้อที่7ครับเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเลข0และเลข1นะครับผมเป็นหลักนะตัวเลขอื่นก็เกี่ยวแต่ว่าเฉพาะเลข0กับเลข1เนี่ยจะเห็นกันบ่อยๆนั่นเองนะครับผมก็การใช้พลังจิตของทางด้านของพระเอกของเราม็อบนั้นนะครับก็จะมีตั้งแต่0ถึง 100% เลยถ้า 100% เนี่ยตัวเองอาจจะควบคุมตัวเองไม่ได้นั่นเองถ้า0ก็คือไม่ได้ใช้พลังจิตอะไรเลยนะก็จะแบบเอออ่องๆอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะส่วนระหว่างนั้นผมก็แล้วแต่การปรับเปลี่ยนที่จะเจอศัตรูวิญญาณต่างๆกันไปก็เลยทำให้ตัวม็อบเนี่ยมีความเกี่ยวข้องกับตัวเลขเสมอๆเลยนะทั้งเนื้อเรื่องนะครับผมก็ส่วนใหญ่แล้วจะเห็น0กับ1เป็นหลักเพราะว่า0นั่นเองนะแล้วก็เลข100เลยนั่นเองนะที่คนกล่าวถึงกันบ่อยๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็ข้อ8กับข้อ9ครับผมอันนี้เป็นการบอกมากกว่าการใบ้นั่นก็คือคู่เทพรอบนี้ครับผม เป็น Ranger ไหวพริบธาตุไม้1ตัวนั่นก็คือตัวพระเอกม็อบของเราเองและตัวที่2ครับตัวคู่เทพคู่รองของเราครับอาจารย์ของม็อบเองก็คือสายพลังธาตุไฟนะครับผมฉะนั้นแล้วคู่เทพก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ข้อ9ครับมีเกียร์8ดาวโคราโบมาด้วยครับผมสำหรับรอบนี้ก็คือมาการทานใจเลยนะครับอ่ะคำใบ้ทั้งหมด9ข้อมีทั้งหมดประมาณนี้ผมก็ค่อนข้างที่จะตรงกับ Mob Psycho อย่างมากเลยนะครับผมนะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันที่ myanimelist.net กันนิดนึงละกันนะครับผมมาครับตัดกันมาที่ myanimelist.net เรื่อง Mob Psycho กันนิดนึงละกันนะผมว่าเอ๊ะทำไมถึงเป็นเรื่องนี้มาได้อะไรยังไงผมเพราะว่าความ popularity และคะแนนของมันเนี่ยเห็นได้เลยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามันสูงมาก 8.49 ครับผมนะ popularity คือ 32 เลยและ ranking ของอนิเมะเรื่องนี้จากอนิเมะทั้งหมดทั่วโลกอยู่ที่ 130 นะครับผมแล้วก็ member ที่เข้ามาดูในเยอะมากครับเกือบ 2 ล้านเลยนะครับผมถือว่าเป็นอนิเมะอันดับต้นๆเลยที่คนให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากนะครับผมนะแล้วก็เลื่อนลงมาหน่อยนึงครับผมตอนนี้ Mob Psycho รู้สึกจะมีทั้งหมด 3 ภาคหรือเปล่าขอกดไปดูนิดนึงแล้วกันนะครับภาค 3 ปุ๊บมีต่อไหมมีภาค 4 ต่อไหมนี่สงสัยนะครับผมภาค 3 เพิ่งจะออกมาปีที่แล้วภาค 4 ยังไม่ได้ประกาศอะไรผมตอนนี้มีทั้งหมด 3 ภาคด้วยกันแบบเต็มๆเป๊ะๆนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวย้อนกลับกันไปที่ภาค 1 นิดนึงละกันนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ collab มาได้ยังไงไปดิวมาได้ยังไงผมเพราะว่าทางด้านของสำนักพิมพ์ผมเป็นโชกาคุกังนั่นเองนะเดี๋ยวดูกันนิดนึงโชกาคุกังนี่เคยมา collab อะไรกับเกม Line Ranger ไปแล้วนะผมนะหนึ่งเลยครับเห็นชัดๆอินุยาฉานั่นเองนะผมเรื่องเด่นเรื่องดังเมื่อก่อนนี้ที่เคยมา collab กับเราไปเรียบร้อยแล้วทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกันแบบเต็มๆเลยเพราะว่ารอบ2นี้มาในเวอร์ชั่นที่มีทั้งภาคพ่อแล้วก็ภาคลูกอย่างยาฉาฮิเมะด้วยนั่นเองนะผมนะก็ นี่ครับยาฉาฮิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่มา collab ไปแล้วนั่นเองก็เลยทำให้เราสามารถที่จะไปดิวมาในเรื่องอื่นๆได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับผมก็เป็นเหตุชนี้ครับว่าทำไมถึงเป็นเรื่องม็อบมานั่นเองนะผมบางคนนี่เห็นคำใบ้ทั้ง3อันนี้แล้วนะผมนะเดี๋ยวขึ้นรูปโชว์เลยละกันนะผม3รูปนี่เลย 0% 50% และ 99% ล่าสุดบางคนนี่ยังนึกไปถึงทางด้านของ My Hero Academia เลยนะผมนะเป็น One for All 0% 50% 99% มันก็คิดได้นะแต่ว่ามันตกไปตรงที่ว่าพระเอกไม่ใช่หัวดำครับอันนั้นมิโดริยะอิซึกุหัวเขียวนั่นเองนะครับผมนะก็เลยตกไปเต็มๆนะครับเพราะว่าคำใบ้จะเป็นทางการเป็นวาจาศักดิ์สิทธิ์ไม่สามารถเหลี่ยมใส่เราได้มีแต่ เราได้ยินมาแล้วเราไปตีความกันเอาเองแล้วก็มาพูดกันผิดๆไปกันเอาเองเท่านั้นเองนะครับผมนะประมาณนี้ประมาณนี้ฉะนั้นแล้วไม่ต้องแปลกใจครับ Mob Psycho น่าจะ 100% ตามที่คิดเอาไว้กันแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็สรุปคำใบ้หมดมีประมาณนี้รวมกระทั่งถึงข้อมูลของคู่เทพและเกียร์8ดาวโคโรโบมีไปประมาณนี้นะครับผมนะนอกจากนี้เดี๋ยวผมให้ข้อมูลลับเพิ่มเติมที่ผมได้มาเป็นข้อมูลรายละเอียดเชิงลึกเกี่ยวกับโคราโบเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่โคราโบจะมาเองถ้ารับรู้ไว้ก่อนเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะเราควรจะหาตัวไหนเราควรจะเปิดอะไรกันบ้างมีรูบี้เท่านี้พอไหมมีตัวเท่านี้พอหรือเปล่าเดี๋ยวมารับฟังกันเลยนะครับผมเดี๋ยวขอกลับมาที่ตัวเกมกันสักครู่หนึ่งนะครับ กลับมาที่ตัวเกมนิดนึงนะครับผมนะก็ตอนนี้รับรู้กันไปแล้วว่าเป็นอนิเมะเรื่องอะไรแบบชัดๆรวมถึงคำใบ้หมด9ข้อด้วยนะต้องบอกว่าเป็น7ข้อบวกคำบอกเล่าอีก2ข้อถูกต้องไหมผมเพราะว่าเรารู้แล้วข้อที่8บอกว่าคู่เทพเป็นไหวพริบไม้แล้วก็พลังไฟนะครับผมนะรวมกันเป็น2ตัวแล้วก็มีเกียร์โคร8ดาวมาด้วยนั่นเองซึ่งทางด้านของเกียร์โคโร8ดาวนั้นมาทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันครับแล้วก็เกียร์7ดาว2ชิ้นแล้วก็เกียร์6ดาว1ชิ้นรวมไปทั้งหมด6ชิ้นด้วยกันนะครับผมซึ่ง status เกียร์7ดาวและ6ดาวผมไม่ทราบเหมือนกันคิดว่า6ดาวนี้น่าจะอาจจะใช้ได้บ้างหรือเปล่าไม่รู้ขึ้นอยู่กับอารมณ์ผู้พัฒนาจะใส่มาละกันส่วนเกียร์7ดาวคิดว่าน่าจะไม่ทำให้ OP เหมือนก่อนหน้านี้แล้วหรือเปล่าเพราะเกียร์8ดาวเข้าแล้วนะครับผมอาจจะ status ไม่ได้ดีทั้งหมด3ช่องเลยก็ได้อาจจะดีสัก2ไม่ดีสัก1ก็ได้แล้วแต่ผู้พัฒนาจะใส่เข้ามาแล้วแต่อารมณ์ของเขานั่นเองผมไม่สามารถบอกค่าเกียร์ของ7ดาวและ6ดาวได้นี้ต้องไปรอดูกันเอาเองนะครับผมส่วนค่าเกียร์8ดาวอันนี้ผมพอจะทราบอยู่เดี๋ยวจะมาบอกกันให้ฟังนะผมมีทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันซึ่ง3ชิ้นนี้เป็นช่องตกแต่งทั้งหมดเพราะว่าตกอยู่ในรอบของเดือน6เองเดือน6เดือนมิถุนายนนี้ซึ่งเกียร์ในคาราโบทั้งหมดที่มานี้ครับปกติเราจะเป็นเกียร์ช่องตกแต่งโดยเฉพาะอยู่แล้วนั่นเองนะผมฉะนั้นยังคงรักษาแผนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดนั่นเองแล้วก็มีค่า status อะไรกันบ้างล่ะทางด้านของข้อมูลที่ผมได้รับมานะผมจะมีค่ารถแร่ทั้งหมด3ช่องเลยนะครับอันนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคือใช้ได้ทั้งหมด3ชิ้นเลยด้วยกันถ้าเราเปิดมาได้แล้วก็ข้อที่2ครับ1ใน3ชิ้นนี้จะมีค่าลดความเสียหาย1ชิ้นครับเหมือนกับรอบของโคราโบ Attack on Titan นั่นเองครับสำหรับ status เกียร์ค่านี้นั่นเองนะครับผมก็ถูกหยิบยกมา1ค่าครับใส่ลงไปในเกียร์1ช่องครับผมเท่ากับว่าตอนนี้เรารู้แล้วว่า3ชิ้นมีลดแร่และมี1ชิ้นนะครับผมที่มีลดค่าความเสียหายนะครับผมและที่เหลือครับจะขาดอะไรไปไม่ได้เลยนั่นคือค่าหลบ skill และต้าน skill ก็ใส่ลงไปให้เต็มทั้งหมดนั่นเองนะผมนะอย่างเช่นชิ้นแรกครับอาจจะเป็นหลบ skill ต้าน skill ลดแร่นั่นเองที่หลายๆคนชอบและต้องการแล้วก็อาจจะเป็นของธาตุไม้นะครับผมและอีกหนึ่งชิ้นก็อาจจะค่าเดียวกันเป็นหลบ skill ต้าน skill ลดแร่นะครับผมแล้วก็อาจจะเป็นของค่าธาตุไฟ ประมาณนี้น่าสนใจใช่ไหมครับผมก็เสร็จไปแล้ว2อัน และชิ้นสุดท้ายล่ะ มันมีทั้งลดแร่ไปแล้ว มีทั้งลดความเสียหายไปแล้ว อีกค่าหนึ่งจะเป็นอะไร ผมคิดว่าน่าจะเป็นทางด้านของหลบ skill นะไม่น่าจะเป็นค่าต้าน skill เท่าไหร่ หรือจะเป็นต้าน skill จริงๆก็เป็นได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ต้องรอลุ้นแล้วกันว่าตัวเกมอยากจะใส่อะไรเข้ามานะผมนะ แต่ว่าอันสุดท้ายน่าจะเป็นลดค่าความเสียหาย ลดแร่แล้วก็ไม่หลบ skill ก็ต้าน skill ในอีกเอฟเฟกต์หนึ่งนั่นเองนะผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้คิดว่าน่าจะมีลดแร่3ช่องไม่น่าเปลี่ยนแปลงเพราะว่าอันนี้ได้รับคำยืนยันมานะผมแต่ตัวเกมบิดเมื่อไหร่ก็บิดได้แต่โดยหลักๆแล้วข้อมูลจะเป็นไปตามนี้ครับอาจจะบิดได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะผมสำหรับค่าเกียร์เพราะว่าค่าเกียร์นี่ข้อมูลล่วงหน้ามักจะค่อนข้างที่จะแม่นยำนิดหนึ่งนั่นเองนะครับผมถัดมาครับเมื่อพูดถึงเกียร์เสร็จเรียบร้อยไปแล้วผมเรานึกถึง Ranger Ranger รอบนี้จะตกทางด้านของความสามารถใหม่นั่นเองนะไม่ใช่ความสามารถเก่าที่ซ้ำเลยแม้แต่อย่างเดียวนะผมซึ่งในความสามารถใหม่นั้นเป็นเกี่ยวกับการปล่อยตัวแล้วติดพลีชีพนั่นเองนะผมนะเป็นพลีชีพหนึ่งนะเพราะว่าอัตราการติดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะต่ำนะผมก็เลยถือว่าเป็นพลีชีพหนึ่งละกันคล้ายๆกับการเอาตัวหนืดนะครับผมมาผสมลงกับการพลีชีพนั่นเองนะก็คือเหมือนกับความสามารถ hyper ออกปฏิบัติการนั่นเองนะผมนี่ผมเพิ่งนึกได้เมื่อสักครู่นี้เลยว่าเฮ้ยมันเหมือนกับอันนี้นี่หว่าคือออกปฏิบัติการคือปล่อย Ranger ออกมาปุ๊บก็จะมีโอกาส stun ใบนะครับผมแล้วก็กระเด็นถอยหลังและอันนี้เพิ่มมาใหม่ครับมีโอกาสพลีชีพศัตรูไปเลยนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าเป็นความสามารถออกปฏิบัติการพลีชีพนั่นเองครับสำหรับความสามารถ hyper อันใหม่นั่นเองนะก็เงื่อนไขน่าจะเหมือนกันนะแสดงผลหลังเริ่มต่อสู้ไปแล้ว5วินาทีอะไรประมาณนี้คิดว่าน่าจะอยู่ใน1ความสามารถของออกปฏิบัติการผมคิดว่าไม่น่าจะผิดเพี้ยนไปไม่น่าจะออกเป็นความสามารถใหม่ๆที่มันคลับคล้ายคลับคลาแต่เปลี่ยนชื่อใหม่อันนี้ผมว่าแปลกๆอยู่เหมือนกันคิดว่าน่าจะรวมอยู่ในความสามารถ hyper ออกปฏิบัติการเช่นเดียวกันนั่นเองครับผมฉะนั้นหลังจากนี้เราเริ่มจะจับทางได้แล้วนะผมว่าความสามารถ hyper ใหม่เนี่ยถ้าจะออกมาอันใหม่นะผมก็ต้องออกคู่กับการออกปฏิบัติการนั่นเองนะก็คือปล่อย Ranger มาจะติดนู่นติดนี่ติดนั่นไปเรื่อยๆนะผมอันนี้ก็เป็นความสามารถอันใหม่นั่นเองนะหรือตัวเกมอยากจะแยกมาเป็นอีกหนึ่งชนิดมันก็ได้เหมือนกันนะอันนี้ไม่มีผิดไม่มีเพี้ยนอะไรแต่อย่างใดนะไม่แปลกนะผมขึ้นอยู่กับตัวเกมงานนี้ต้องรอลุ้นแล้วผมแต่ว่ามั่นใจได้เลยครับว่าความสามารถใหม่จะเป็นปล่อยตัวมาปุ๊บจะติดพรีชีพหนึ่งครับผมก็คือสุ่มฝั่งศัตรูตาย1ตัวทันทีนั่นเองแต่ว่าโอกาสติดจะน้อยหน่อยนะผมต้องปล่อย Ranger มาเยอะผมถ้าปล่อยเยอะมากพอเนี่ยโอกาสสุ่มติดมันก็จะเยอะมากขึ้นและทำให้ศัตรูตายได้ดีมากขึ้นนั่นเองแต่ว่าถ้าใส่เกียร์ออกมาเพื่อให้ตายเนี่ยบอกได้เลยว่าจะไม่ดีอย่างยิ่งนะผมเพราะว่าแร่ฝั่งเราเนี่ยก็กลายเป็นของฝ่ายตรงข้ามเช่นเดียวกันแม้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะตายบ้างบางตัวแต่ว่าเขาเรียกคืนปล่อยตัวคืนได้ถ้าเขาใส่เกียร์ปล่อยตัวไวใช่แล้วแบบนั้นไม่ work อย่างเด็ดขาดไม่แนะนำในการใส่เกียร์แบบนั้นนะครับผมนะโอเคประมาณนี้ละกันนะผมสำหรับค่าความสามารถใหม่ถัดมาครับผม skill ของ Ranger ตัวใหม่ล่ะ Ranger ตัวใหม่เนี่ย2ตัวมี skill อะไรกันบ้างสำหรับคู่เทพนะผมหลักๆเลยนะครับ ทางด้านของคู่เทพ Ranger เจ้าม็อบพระเอกของเราเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีการ buff เพิ่มระยะยืนของมันนั่นเองนะผมเหมือนกับเจ้าเรมเลยนะเพิ่ม buff ระยะยืนของมันนะผมทำให้เพื่อนในทีมเราเนี่ยยืนได้ไกลมากขึ้นโอ้อันนี้ข้อมูลเลยนะว่ามี buff เพิ่มระยะยืนนะครับผมนะคล้ายๆของเจ้าเรมเลยแต่ว่าอันนี้ผมไม่ทราบจริงๆนะว่าจะตกอยู่ที่ตัวม็อบหรือตกอยู่ที่ตัวอาจารย์แต่ว่าตัวม็อบเนี่ยมันเป็นสายไหวพริบผมคิดว่าน่าจะให้กับสายไหวพริบมากกว่านะ skill buff นี้ถ้าไปใส่สายพลังนี่ผมคิดว่าก็แปลกๆอยู่เพราะว่ายืนกองหน้าแล้ว buff เพิ่มระยะยืนนี่ก็แปลกๆอยู่เช่นเดียวกันนะฉะนั้นน่าจะตกอยู่ที่เจ้าม็อบสายไหวพริบธาตุไม้พระเอกของเรานั่นเองนะผมสำหรับ skill นี้นะครับวันนี้ได้รับการยืนยันแล้วว่ามี skill buff เพิ่มระยะยืนของมันนั่นเองแล้วก็ skill อื่นๆครับ skill buff ตัวอื่นนะอย่างเช่นอีกตัวหนึ่งหรือว่าตัวเดียวกันนี่แหละที่มี buff เพิ่มระยะยืนของมันเนี่ยจะมี skill buff อะไรอีกผมหลักๆแล้วก็จะเป็น buff หลบ buff ต้าน buff อมตะเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะ ก็เข้าใจกันได้นะครับเป็นเรื่องปกติของตัวเทพๆผมก็จะมี skill ประมาณนี้ buff หลบ buff ต้าน buff heal เลือด buff อมตะอะไรประมาณนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องไปรอลุ้นกันเราเองนะครับผมแต่คิดว่าไม่น่ามีนะครับจากคำที่ได้ยินมาแต่ว่าบอกได้เลยว่าเรื่อง skill นี่บิดได้เสมอนะครับสำหรับตัวเกมนะครับผมนะเปลี่ยนแปลงได้ตลอดข้อมูลล่วงหน้านี่อาจจะบอกได้ไม่ 100% อาจจะมีเพิ่มนู่นเพิ่มนี่มาเป็นพิเศษนั่นเองส่วน skill damage นะครับผมนะในอีกหนึ่ง skill นั้นบอกได้เลยว่าอย่างน้อยๆต้องมี1ตัวครับที่มี buff ทะลุอมตะนะครับผมนะส่วนอีกหนึ่งตัวจะมีหรือไม่มีอันนี้ต้องรอลุ้นละกันแต่โดยส่วนมากแล้วต้องมีอย่างน้อยคู่เทพหนึ่งตัวเนี่ยต้องมีทะลุอมตะจะไม่มีเลยไม่ได้ครับผมเพราะว่ามันไม่ใช่ของ basic พื้นฐานที่ควรจะเป็นนั่นเองนะอย่างรอบที่แล้วครับริมูรุนะครับผมจะมีตัวหนึ่งมีทะลุอมตะนั่นคือริมูรุส่วนตัวรองครับอย่างเดียโบจะไม่มีทะลุอมตะนั่นเองนะอันนี้ก็ต้องรอลุ้นละกันคิดว่าไม่น่าจะอ่อนแอถึงเพียงนั้นนะผมน่าจะมีทะลุอมตะทั้ง2ตัวเช่นเดียวกันนะครับผมส่วนการเพิ่มโอกาสครับขอบอกนะตรงนี้เลยว่าการเพิ่มโอกาสตอน 10 โมงเช้าหลังจากที่ตัวเกมอัปเดตเสร็จเรียบร้อยในวันที่ 31 นี้นะครับผมก็ต้องบอกได้เลยว่ายังไม่มีเพิ่มโอกาสนะครับผมต้องรอไปจนถึง 4 ทุ่มครับจะมีตู้เพิ่มโอกาสมานั่นเองผมซึ่งตู้เพิ่มโอกาสนี้ผมบอกนะตรงนี้ได้เลยนะครับว่าตั้งแต่โคโรโบนี้เป็นต้นไปน่าจะเป็นตู้เพิ่มโอกาสแบบแยกคู่เทพนะครับไม่ได้รวมคู่เทพอีกแต่อย่างใดแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็คือม็อบจะไปอยู่ตู้หนึ่งสายไหวพริบไม้อยู่ตู้หนึ่งแล้วก็อาจารย์พระเอกนะครับอาจารย์ของม็อบนะครับผมสายพลังธาตุไฟจะอยู่อีกหนึ่งตู้และมาพร้อมกันนั่นเองอันนี้ต้องบอกได้เลยว่าถ้าตั๋วน้อยนี่มีสิทธิ์ลำบากแล้วนะครับเพราะว่ามันอยู่แยกตู้กันโอกาสในการลุ้นก็จะแบ่งครึ่งออกไปอีกผมต้องมานั่งลุ้นว่าเฮ้ยจะออกตัวนี้หรือเปล่าหรือไปออกตัวรองแทนแอบอ่อนๆแอที่เราไม่ค่อยได้ใช้นะครับผมหรือไปสุ่มอีกตู้หนึ่งก็มีโอกาสออกแค่ตัวเดียวนะครับอีกหนึ่งตัวก็น่าจะอ่อนแอหรือเปล่าสำหรับตัวรองอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันก็ต้องรอลุ้นแล้วกันแต่โดยปกติตัวคู่รองมักจะอ่อนแอและคู่เทพก็โหดกันไปเลยนะครับผมประมาณนี้ฉะนั้นแล้วอย่าได้คาดหวังหลังจากนี้ว่าจะมีตู้คู่เทพแบบรวมตู้นะครับผมตั้งแต่แบบวันแรกๆนะผมนะถ้าอยากได้แบบรวมตู้คิดว่าต้อง รอถัดไปอีกหลังจากตู้แรกคู่แรกผ่านไปแล้วนั่นเองนะอันนั้นอาจจะได้เจอตู้คู่เทพกลางเดือนเป็นต้นไปนั่นเองนะครับผมนะประมาณนี้แล้วกันข้อมูลหลักๆนะผมแล้วก็ลืมพูดถึงไปสำหรับเกียร์นะผมเกียร์ค่าใหม่8ดาวนั้นมันจะมีค่า option ที่5ถูกต้องไหมครับผมนะ option แบบนี้นะสีเขียวๆนี้นะผม skill plus นั่นเองนะซึ่งในเดือนหน้านี้มี skill plus ใหม่3ชิ้นครับผมนะซึ่งจะไปอยู่ของชิ้นไหนผมไม่ทราบนะ1ใน3ชิ้นนั้นนะครับผมนะมันก็จะเรียงไปตามนี้ผม1ทำให้ buff อมตะนานขึ้นนะครับกี่วิอันนี้ไม่ทราบเหมือนกันอันที่2ครับทำให้ buff เพิ่มพลังโจมตีนะครับผมใน skill buff ของ Ranger ตัวนั้นๆทำให้ตัวนั้นเนี่ยมีการ buff เพิ่มพลังโจมตีเพิ่มมากขึ้นครับอาจจะเพิ่มความแรงมากขึ้นอย่างเช่น 300% เปลี่ยนเป็น 500% เพิ่มไปอีก 200% อะไรก็ว่ากันไปนะและอันที่3ครับ buff เพิ่มหลบ skill ครับอย่างเช่นปกติแล้ว Ranger เรา buff สัก 3-40 เปอร์ก็อาจจะเพิ่มอีกสัก 20 เปอร์อะไรประมาณนี้ผมทำให้หลบ skill เนี่ยมี buff เพิ่มมากขึ้นสูงมากขึ้นนั่นเองนะแต่ว่าไม่ได้อยู่นานขึ้นนะผมมีแค่อมตะเท่านั้นที่ทำให้ skill plus ของมันเนี่ยอยู่ได้นานมากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะก็ประมาณนี้ละกันทำให้เราบอกได้เลยว่าพวกการ buff ของ skill ใน Ranger เราเนี่ยนอกจากที่ผมบอกไปเมื่อกี้เพิ่มระยะ skill buff หลบ buff ต้าน buff อมตะเนี่ยน่าจะมีตัวหนึ่งครับ buff เพิ่มพลังโจมตีและอีกหนึ่งตัว buff เพิ่มหลบ skill นั่นเองอันนี้เป็นหนึ่งในตัวช่วยที่สามารถบอกได้เลยว่า Ranger ของเราในเดือนหน้าตัวใหม่โคราโบเนี่ยจะมี skill buff เพิ่มเติมอะไรกันบ้างนั่นเองครับผมประมาณนี้นะข้อมูลลับทั้งหมดที่ผมจะเอามาบอกกันให้ฟังนั่นเองนะครับผมแล้วก็แผนในซีซั่น9นี้ผมบอกได้เลยว่าตัวเกมหวังจะพัฒนาระบบ stage หลักผมเนื้อเรื่องต่อจากด่าน 444 ที่จบไปแล้วนะผมนะตอนนี้จบไปแล้วครับสำหรับ stage ดักด่านปกติจบที่ 444 เขาอาจจะต้องการให้ต่อไปอีกครับหาเนื้อเรื่องสร้างต่อครับผมนะก็อัปเดตอย่างช้าที่สุดครับก่อนซีซั่นที่ 10 หรือเดือนมีนาคมปีหน้าเองคิดว่าน่าจะมีอยู่นะถ้างานไม่ยุ่งจนเกินไปเพราะว่าตัวนี้ตัวเกมเนี่ยเล็งพัฒนาหลายอย่างมากเลยรวมกระทั่งถึงระบบ PVP แบบเรียลไทม์ด้วยผมนะอาจจะโผล่มาเห็นในสิ้นปีนี้ก็เป็นได้นี้ต้องรอรับชมและการสำหรับการอัปเดต stage หลักแล้วก็ PVP เรียลไทม์นั่นเองนะผมนะข้อมูลทั้งหมดก็มีทั้งหมดประมาณนี้ซึ่งผมคิดว่าเข้าใกล้ทางด้านของโคราโบกำลังจะมาแล้วก็เลยขอมาพูดและ spoil บอกล่วงหน้าจะได้เตรียมตัวกันทันได้เลยนะครับผมประมาณนี้ก็ขอแนะนำเลยนะครับว่าควรจะเปิดตามล่าหาไหวพริบไม้เป็นหลักนะผมส่วนพลังไฟอาจจะเป็นตัวรองก็ได้นะครับผมเพราะว่า damage หลักๆเนี่ยไหวพริบไม้มักจะโหดเสมอครับส่วนพลังไฟนี่ก็ดูอย่างเดียโบได้สภาพเป็นยังไงนะครับผมนะก็อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นในเดือนนั้นอาจจะเก่งแต่ว่าพอข้ามเดือนไปอาจจะอ่อนลงก็ได้ฉะนั้นแล้วเลือกไหวพริบไม้เป็นหลักครับส่วนพลังไฟก็เก็บไว้รองแล้วกันนะผมถ้าเราตัวเหลืออยากได้จริงมาสะสมก็ค่อยไปเปิดตามหลังตัวม็อบที่เป็นพระเอกไหวพริบไม้เท่านั้นเองนะครับผมนะโอเคสำหรับวันนี้ก็มา spoil แล้วก็สรุปโคราโบทั้งหมดกันประมาณนี้ผมในเดือนมิถุนายนนะว่ามีอะไรกันบ้างว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย